ก่อนที่จะไปกันต่อนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมพยายามอย่างสุดความสามารถจริงๆครับ ในการสืบค้นว่าทั้งลุงนาโอะและป๋ามาร์ตินนั้นมาเจอกันได้ยังไง แต่ไม่เจอคำตอบจริงๆครับ ไม่เจอคำตอบเลย จนผมต้องเลื่อนไปดูที่ Facebook ส่วนตัวของเขา ผมก็ได้พบกับรูปภาพทัวร์คอนเสิร์ตของป๋าและรูปคู่ระหว่างเขากับป๋าทำให้ผมรู้ว่าทั้งคู่มีความสนิทมากทีเดียว แต่ถ้าจะให้เอาจาก media ที่ผมค้นเจอเก่าที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับ คือบันทึกคอนเสิร์ต Taste of Martini Tour 2005 Ebony and Ivory Sweet 75 นั่นหมายความว่าทั้งคู่อาจจะเจอกันมาก่อนหน้านี้อีกสักหน่อย แต่ผมก็ยังไม่ทราบต้นสายปลายเหตุอยู่ดี เอ้าแล้วถ้าถามว่าลุงนาโอกับป๋ามาร์ตินเนี่ยเข้าขากันมากขนาดไหน ผมอยากให้ทุกท่านจับจุดสังเกตจุดหนึ่งครับ เวลาป๋าออกทัวร์แล้วมีเพลงชิกาอุโซจานายทุกครั้งครับป๋ามาร์ตินจะดึงตัวลุงนาโอเนี่ยไปทักทายกับคนดู แล้วก็ล้อเล่นกับคนดูอยู่ตลอดทุกโชว์เลยครับ แต่ถ้าจะให้เล่าตรงธีมไม่ป๋าคู่ไม่รู้ใครเนี่ยก็ต้องแนะนำเพลงที่ทั้งคู่มีเสียงร่วมกัน ถึงแม้เสียงส่วนใหญ่ของลุงนาโอเนี่ยจะเป็นคอรัสซะเยอะ แต่ก็มีบ้างเหมือนกันครับที่เสียงเขาจะได้เคียงเสียงป๋า อย่างโตเกียวเบรันเมโซเพลงจากอัลบั้มดอเช่เมื่อปี 2016 ที่ป๋ามาร์ตินและคุณเคนโยโกยามะเป็นคนแต่งเนื้อร้อง ส่วนการแต่งทำนองและเรียบเรียงเป็นของคุณยาสุยุกิโอคามุระ ด้วยทำนองที่เร็ว เร้าใจ สนุกสนาน เนื้อหาของเพลงนี้เลยชวนให้เธอออกมาเต้นรำด้วยกันด้วยความกล้าหาญท่ามกลางกรุงโตเกียว เป็นเทศกาลของเราสองคนที่จะได้สนุกร่วมกันครับ
男は度胸、女は愛嬌、東京ブラメソウルでしょう。